นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ
ยุงก้นปล่องนักหนา ถูกกัดขึ้นมาเป็น malaria ป้องกันรักษาทำลายป้องกันรักษาทำลายเราจะห่างไกล malaria เราจะห่างไกล malaria
สำหรับคุณครูนะคะได้ร่วมงานกับมูลนิธิคีนันมาตั้งแต่ปี 2555 นะคะซึ่งเป็นระยะแรกเริ่มของโครงการนะคะเราจะมีการร่วมกันวิเคราะห์หลักสูตรนะคะโดยวิเคราะห์เนื้อหาของ malaria และวิเคราะห์ตัวชี้วัดของหลักสูตรสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เพื่อจะมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสอดแทรกในวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาสุขศึกษาให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะสำหรับในปีที่ 2 นะคะทางโครงการก็ได้มีการปรับหลักสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่ให้เหมาะสมกับวัยของนักเรียนชั้นป .5 ในเรื่องของเนื้อหาสาระที่นักเรียนชั้นป .5 ควรจะรู้นะคะโดยการแยกคู่มือครูแล้วก็คู่มือนักเรียนออกจากกันนะคะเพื่อสะดวกในการใช้และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียนนะคะ
ในปีที่ 3 คีนันได้พัฒนาสคริปต์ในการสอนให้คุณครูนำไปใช้ อย่างมีแบบแผนเหมือนกันทั่วประเทศ การใช้สคริปต์ยังช่วยควบคุมเวลา และกำหนดการสอนให้ราบรื่นขึ้น นอกจากนี้ คีนันได้อบรมกลวิธีการสอนในรูปแบบต่างๆ ให้คุณครูในโครงการ เพื่อนำไปใช้กับการเรียนการสอนเรื่องโรค malaria อีกด้วย
ค่ะสำหรับกลวิธีนะคะกลวิธีการสอนที่ทางมูลนิธิคีนันนะคะนำมาใช้กับครูเพื่อที่ครูจะได้นำมาใช้กับเด็กในโรงเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการให้นักเรียนได้คิดคนเดียวคิดเป็นคู่หรือว่าคิดเป็นกลุ่มนะคะหรือที่เขาเรียกว่า Think Pair Share นะคะถือว่าเป็นทักษะกระบวนการคิดที่เป็นการฝึกให้นักเรียนรู้จักคิดเป็นขั้นตอนให้นักเรียนรู้สึกตัวเองรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าภาคภูมิใจในตัวเองและก็รู้สึกว่าเป็นสมาชิกที่ดีของกลุ่มค่ะ
ค่ะเด็กก็จะได้เรียนรู้อย่างมีความสุขสนุกสนานจากกลวิธีที่หลากหลาย โดยที่ไม่ได้นั่งฟังคุณครูพูดเพียงอย่างเดียว Group of Four ก็เป็นอีกกลวิธีหนึ่ง ที่ใช้ได้ดีมากนะคะ เด็กก็จะรู้หน้าที่ของตนเอง แต่ละคนมีหน้าที่ต่างกัน คุณครูก็จะแบ่งหน้าที่โดยคุณครูจะบอกหน้าที่ก่อนนะคะ ให้เด็กแบ่งหน้าที่ว่าใครทำหน้าที่อะไร แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันโดยที่เด็กไม่เบื่อ
คีนันได้จัดกระบวนการสอนโดยใช้สคริปต์ มีกลวิธีสอดแทรกอยู่ทุกช่วงของการสอน ทั้งช่วงต้น ช่วงกลาง และช่วงท้ายชั่วโมง โดยมีการประเมินความรู้ความเข้าใจเด็กๆที่ชัดเจน ตรงตามตัวชี้วัด ทุกกลวิธีล้วนส่งผลต่อการเรียนการสอนเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องโรค malaria อันจะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพได้ เสียงสะท้อนจากตัวแทนคุณครูในโครงการ ผู้อุทิศเวลาให้กับการสอน ครูจินดา จานะศักดิ์ หนึ่งในครูต้นแบบภายใต้กิจกรรม Training of the Trainer หรือ TOT
สำหรับหลักสูตรสถานศึกษา กิจกรรม การเรียนการสอน กลวิธีต่างๆ รวมถึงการใช้สคริปต์ของคุณครูในโครงการ ทางคีนัน คณะครูและศึกษานิเทศหลายๆท่านจากหลายๆจังหวัดได้ร่วมกันออกแบบและก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นค่ะ ครูเข้ารับการอบรมในโครงการ TOT ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2558 ซึ่งเป็นปีที่ 4 ของโครงการนะคะ แล้วก็นำวิธีการสอนเนี่ยมาขยายผลให้กับคุณครูด้วยกันเองทำให้ครูได้รับความรู้ตรงนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เราเกิดความมั่นใจทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปเป็นประโยชน์ในการสอนในการทำงานของเรา แล้วก็การเป็นวิทยากรด้วยค่ะ ค่ะขอขอบคุณคีนันนะคะ ที่ทำให้การเรียนการสอน malaria ของเด็กๆมีความสนุกสนานและก็น่าสนใจมากขึ้นค่ะ
ค่ะและนักเรียนของคุณครูนะคะก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องโรค malaria นะคะไปใช้ในการป้องกันตนเองและคนในครอบครัวให้ปลอดภัยจากโรคไข้ malaria ด้วยค่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งที่เด็กๆในพื้นที่ชายแดนที่น่ารักของคุณครูนะคะได้ค้นพบศักยภาพการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ PBL ค่ะ
จากกิจกรรมที่เต้เคยทำมากับนักเรียนในสมัยที่ยังทำงานอยู่นั้น ก็จะใช้เรื่องของ Project Based Learning หรือเขาเรียก Problem Based Learning ก็แล้วแต่นะฮะคือ PBL ซึ่งการที่จะ เรียนรู้โดยวิธีแบบโครงงานเป็นฐานอย่างเงี้ย ก็จำเป็นที่คุณครูจะต้องเตรียมตัวพอสมควรฉะนั้นครูก็ต้องพยายามเปลี่ยนบทบาทสมัยจากการที่คอยสอนซึ่งปัจจุบันเขาบอกสอนให้น้อยแล้วก็เรียนรู้ให้มากขึ้นเขาว่าเรียนรู้ตัวนี้ก็คือทั้งนักเรียนและคุณครู เพราะคุณครูก็ไม่ใช่เป็น ผู้ที่นั่งสอนหรือสั่งแต่เป็นผู้ชี้แนะ เป็นโค้ชที่คอยแนะนำให้เด็กเกิดแนวคิดเกิดทักษะ เกิดวิธีการอยากแก้ปัญหาและจะหาสิ่งที่เขามีแรงบันดาลใจ เพราะเด็กในชนบทเนี่ยที่จริงแล้วเป็นเด็กที่มีอะไรหลายอย่างที่อยู่ในตัวเขาจะมีอะไรบางอย่างที่เขามีความคิดที่เป็นตัวของเขาเองซึ่งเขาจะมีอยู่ในตัวบางทีเราอาจจะมองไม่ออกเพราะเรามองแต่เรื่องคะแนนมองแต่เรื่องรางวัลไปที่ตั้งการทำโครงงานเนี่ยเราก็พยายามมีเวทีให้เด็กได้แสดงออกเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับเขาจะได้รางวัลไม่ใช่สิ่งสำคัญสิ่งสำคัญคือขณะที่เขาทำโครงงานเนี่ยเขาจะต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้ทั้งลองผิดลองถูกทั้งคุณครูและก็นักเรียนเพราะฉะนั้นเวทีที่จะให้นักเรียนได้การนำเสนอเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่ได้เด็กฝึกทักษะ เรื่องการนำเสนอเรื่องการเขียนการอ่านการพูดการฟังครบเลยเพราะท่านจะรู้ว่าเด็กหลังจากที่ได้ผ่านการเรียนรู้แบบโครงงานเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปกล้าแสดงออกมีความมั่นใจแล้วก็มีความภาคภูมิในถิ่นที่อยู่ของเขานี่คือสิ่งสำคัญที่ผมคิดว่านักเรียนน่าจะได้จากการเรียนรู้ผ่านโครงงานนะครับหรือ PBL นั่นเอง
เป็นโอกาสของเด็กๆที่ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ PBL นะคะไม่น่าเชื่อว่าผลงานของนักเรียนชั้นป .5 นะคะจะสามารถ จัดกิจกรรมการเรียนรู้และก็นำเสนอออกมาในรูปแบบของ PBL ตามความสนใจของนักเรียนของแต่ละกลุ่มนะคะซึ่งเชื่อมโยงกับโรค malaria ในชุมชนไปสู่กระบวนการแก้ปัญหา malaria ในชุมชน ซึ่งเด็กๆมีความสุขทำให้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกก็เป็นโอกาสของเด็กๆที่ได้รับโอกาสนี้จากมูลนิธิคีนันขอขอบคุณมูลนิธิคีนันแห่งเอเชียอีกครั้งหนึ่งที่ได้หยิบยื่นโอกาสนี้ให้กับเด็กๆค่ะขอขอบคุณค่ะ Key Success ที่มูลนิธิคีนันแห่งเอเชียได้จัดให้กับคณะครูนะคะเป็นการพัฒนาการศึกษาเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ของเด็กๆนะคะในโครงการตรงนี้นะคะเพื่อให้เด็กๆได้มีกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายฝึกทักษะการคิดฝึกทักษะการทำงานในกระบวนการกลุ่มนะคะนักเรียนจะได้เรียนรู้อย่างมีความสุขซึ่งในโครงการนะคะได้จัดอบรมให้กับคุณครูนะคะจำนวนมากกว่า 330 คนนะคะในการวิธีการสอนที่หลากหลายซึ่งจะฝึกทักษะการสอนให้กับคุณครูนะคะแล้วก็นำทักษะการสอนนั้นมาใช้ในห้องเรียนนะคะเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะคะเด็กๆเรียนรู้อย่างมีความสุขนะคะสนุกกับการเรียนรู้แล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังได้นำเนื้อหาของ malaria เนี่ยมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อป้องกันและลดผลกระทบของโรค malaria ในชุมชนซึ่งเด็กๆก็จะได้เรียนรู้ถึงปัญหาของชุมชนอย่างแท้จริงนะคะสำหรับคุณครูนะคะวิธีการสอนที่หลากหลายที่มูลนิธิคีนันให้นะคะก็สามารถนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในวิชาอื่นที่นอกเหนือจากวิชาวิทยาศาสตร์และวิชาสุขศึกษาด้วย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เจริญก้าวหน้าไปสู่การพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ
ค่ะใช่ค่ะเห็นด้วยค่ะแล้วก็ความทุ่มเทของคีนันนะคะคณะครูศึกษานิเทศสตมนคมนะคะแล้วก็พอมีการอบรมปุ๊บเนี่ยก็มีการติดตามผลการดำเนินงานนะคะแล้วก็มาให้กำลังใจคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะคะซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากเลยซึ่งโครงการอื่นเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ยังมีการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์สื่อการสอนนะคะซึ่งทำให้บรรยากาศในชั้นเรียนเนี่ยดีมากขึ้นผลลัพธ์ที่ได้นะคะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะเด็กๆมีความสุขนะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะคะซึ่งเป็นการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนได้เต็มรูปแบบเลยค่ะ
ความยั่งยืนของโครงการจะอยู่กับเราตลอดไป แม้โครงการจะจบแต่สิ่งดีๆที่เราได้รับจากโครงการก็จะนำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อพัฒนาอนาคตของเด็กไทยต่อไป ขอขอบคุณมูลนิธิคีนันที่ให้โอกาสกับเด็กๆและคุณครูค่ะ ขอบคุณค่ะ
สถาบันคีนันแห่งเอเชียเป็นสถาบันหนึ่งนะครับในการที่เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาครูจากการที่มีโอกาสได้ร่วมนิเทศในการเข้าพื้นที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวนักเรียน นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความกล้าแสดงออกนะครับนักเรียนของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต2เนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งมีความหลากหลายนะเช่น ชนเผ่ากะเหรี่ยงมูเซอร์ลีซออีก้อ นะและก็พม่านะเป็นส่วนใหญ่นะ 80% เป็นเด็กที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะครับ พอทางสถาบันคีนันแห่งเอเชียเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทในการพัฒนาครู แล้วก็เน้นในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนก็มีความกล้าแสดงออกมากขึ้นนะครับจะเห็นจากการพูดโต้ตอบนะครับกับผู้เข้าไปนิเทศ นะซึ่งเป็นบุคคลแปลกหน้า นะจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีส่วนร่วมนะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับในการทำงาน นะการทำงานเป็นกลุ่มนะเป็นทีม Key Success ของโครงการ จากสถาบันคีนันแห่งเอเชียในครั้งนี้ ผมคิดว่าทางสถาบันคีนันได้มีบทบาทในการ พัฒนาครูในพื้นที่ทำให้คุณครูนั้นได้ เกิดองค์ความรู้ จากทางสถาบันคีนันนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ นำเอาแนวคิด ต่างๆนะแต่แรกสุดนะครับที่เขาร่วมโครงการคือการสอนแบบยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางหรือว่ายึดผู้เรียนเป็นสำคัญนะการสอนที่ใช้กระบวนการทักษะชีวิตนะ4ขั้นตอนนะซึ่งคุณครูก็ยังนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอยู่นะตลอดจน ล่าสุดก็เป็นการสอนแบบ การใช้สคริปต์ การสอนแบบโครงงานนะครับแล้วก็อีกหลากหลายวิธีการนะไม่ว่าจะเป็นการเข้าค่ายเราจะเห็นได้ว่านักเรียนเนี่ย เรียนรู้อย่างมีความสุขนะครับได้ทั้งความรู้นะได้ทั้งทักษะนะกระบวนการนะตลอดจน มีความตระหนักนะการเรียนรู้การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เห็นว่าผู้เรียนนั้นมีความสุขนะในการเรียนมากกว่าเดิมที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ
ความสำเร็จในครั้งนี้เกิดจาก นักเรียนมีความรู้สามารถ นำไปปฏิบัติกับตนเอง และก็แนะนำ คนในครอบครัว เช่นพ่อแม่ ประชาชนในหมู่บ้านในการ ป้องกันควบคุมโรค หน่วยควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่อยู่ในพื้นที่นะครับก็เข้ามาประสานงานกับโรงเรียนกิจกรรมสำคัญที่ทางหน่วยเข้ามาก็ในเรื่องของการเจาะเลือดตรวจเพื่อหาเชื้อไข้ malaria นะฮะแล้วก็ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการให้ศึกษาประชาสัมพันธ์ ก็เป็นผล ที่นักเรียนได้นำไปปฏิบัติและก็ได้ไปบอกต่อกับพี่น้องในหมู่บ้านทำให้ผู้ป่วยในหมู่บ้านลดลงเป็นจำนวนมากถึงแม้ว่าโรคจะลดลงไปนะแต่เราก็ยังเฝ้าระวังอยู่นะครับ ก็คือในเรื่องของพยายามที่จะให้ ความรู้ กับนักเรียนในรุ่นต่อไป สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ความรู้นะครับที่เรา มอบให้กับนักเรียนและก็ประชาชนในกลุ่มบ้านครับ
ครับ ในส่วนที่ 2 ที่เราทำงานร่วมกันระหว่างกรมควบคุมโรคกับ Kenan Asia นะครับใน part ที่เกี่ยวข้องกับการทำ PCC หรือว่าเป็นเครื่องมือในแง่ของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยเฉพาะกลุ่มเด็กนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงของ malaria ก็ที่เราเริ่มต้นก็มีทั้งจังหวัดตราดจังหวัดตากและจากหลายๆจังหวัดนะครับซึ่งเครื่องมือเหล่านี้ เราก็จะนำไปปรับใช้ในพื้นที่ที่มี malaria ในจังหวัดอื่นๆซึ่งตอนนี้ก็มีการขยายผลไปยังโรงเรียนตชด.ที่เป็นในโครงการสมเด็จพระเทพเพื่อให้ปรับใช้ในการสอนการเรียนการสอนสำหรับเด็กนักเรียนเพื่อลดความเสี่ยงในแง่ของ malaria และในอนาคตเครื่องมือเหล่านี้เราก็จะไปนำปรับใช้ต่อในเรื่องการสร้างการเรียนการสอนของเด็กนักเรียนโดยเฉพาะในการเรียนการสอนขั้นพื้นฐานหรือว่าสพฐ.ต่อไปในอนาคตครับ
The Kenan Institute Asia worked with the Bureau of Vector-Borne Diseases and the Ministry of Education, the Office of Basic Education Commission, to implement a program to help change behavior of teachers and students in the school as well as those in the communities. Kenan worked in 9 provinces on both the Cambodian and the Myanmar border, where the incidence of malaria is highest. In these schools, we worked to teach them how to change their behavior to prevent malaria, not only at the schools, but in the communities that they worked.
Very importantly, we trained the teachers so they could continue to sustain the program after we're finished. So we're very pleased for the support both from the Ministry of Public Health as well as the Ministry of Education, and we're very pleased that the children were able to change their behavior and help prevent further incidences of malaria. Thank you very much.
คุณครูคะสวัสดีค่ะ หนูกลับบ้านแล้วนะคะ
ค่ะโชคดีนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พ่อจ๋าแม่จ๋ากลับมาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
มาถึงบ้านแล้วบอกลูกสวัสดีจ้า มา มานั่งด้วยก่อน มานั่งนี่ก่อน เอากระเป๋าวางเพะ คนมานั่งข้างบนนี่มา ค่อยๆ มานั่งบนเพะ เดี๋ยวแม่ฟัดข้าวแล้วพอดีเนาะเดี๋ยวลูกกับพ่อก็นั่งอู้กันก่อนเด้อเดี๋ยวแม่จะไปย่ากับข้าวให้กินข้าวแรงเนาะ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
เนี่ยลำๆนะแม่มัน
ได้กับพ่อมันดู
เอาน้องยก ปิกมาแล้วนี่ ปิกมาไปโรงเรียนมาได้ความรู้อย่างมาห้อง
วันนี้ครูก็สอนหมู่น้องทำโครงงาน malaria จ้ะครูก็ฮื้อถามสิ่งที่หมู่น้องสงสัยแล้วก็ครูก็จะฮื้อ แบบหาต้นตอออกมาจ้ะ
แล้วมันเป็นจะได้ไอโครงการเนี่ย
โครงการนี้ก็คือครูก็ฮื้อหาสิ่งที่หมู่น้องสงสัยกันนะจ๊ะ
แล้วมันจะปะวะ
เดี๋ยวลุงหมอกับครูจะปาไปซ่อนต้นตอของมันแถมเตี่ยหนึ่งจ้ะ
ดีดีดี ถ้าได้ความรู้จะได้มาบอกพ่อเลยพ่อก็อยากรู้เหมือนกัน
จ้ะน้องก็บ่อยากให้พ่อกับแม่เป็น malaria จ้ะเพราะพ่อกับแม่ก็ต้องไปตรงไปให้กวนจ้ะ
จ้าลูกละ
มาแล้วมาแล้วกับข้าว
โอ้
สองคนพ่อลูกนี่อู้อย่างกัน
โอ้เกี่ยวกับเรื่อง malaria ที่โรงเรียนที่หมู่น้องเรียนมาจ้ะ
เดี๋ยวพ่อเอาไม้ตอกไปเก็บก่อนเนอะ
อู้ถึงแม่ก็กำลังทายากันยุงตะกี้เนี่ยเนาะ
พ่อก็ถามเหมือนกันแม่มันถาม
มา นี่ เดี๋ยวมากินข้าวแรงกันเนาะ
จ้ะ
วันนี้แม่ก็ ตำน้ำพริก ค่ะเนาะไปเถอะลูกเด้อเดี๋ยวก็กินข้าวไปกันเดี๋ยวรอป้อกำเนาะ
จ้ะ
มาป้อนมากินข้าว
จ้าแม่จ๋าอุ้ยกับข้าวน่ากินแม่มัน
เออแม่
งามเหมือนแม่มันเลย
เอองามเตะ หิวหิว เอานั่งดีๆกะโอ้นั่งดีๆมากินเลยลูก
พ่อบ่ร้อนพ่อเอาละ
กินเลย กินนะลูกอ่ะ น้ำพริก ลำป่ะ
สุดยอด
ลำนะลูกลำป่ะ
แม่ก็งามกับข้าวเนี่ยกับข้าวกันล้ำ
กินนั่งๆเลยลูกนะ
เอออันนะอาพรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องโจก็มาอยู่ในตัวแต่
มากินข้าวด้วยกัน
มากินข้าวกัน
ครับ
ไปไหนมาอยู่ไหนนี่
วันนี้ไปแอวป่ามาอะ ของกินปลาเลอะ ยุงกับนักแตะนักว่า เนี่ยใส่ข้าวมิ้นแล้วก็มานี่ถ้าอย่าหายละผมกำ
ก็ใส่กางเกงขาสั้นใส่แขนสั้นเนี่ยยุงก็กัดอ่ะ
เป็นยังเป็นครบแล้วเนาะจนใหญ่เหมือนมันตายด้วยกินยาแล้วก็หาย
บ่เป็นอย่างบ่ได้นะอาหมูน้องกำลังเรียนเรื่อง malaria มานะ ถ้าอาบ่ป้องกันไว้เนี่ยอาเป็น malaria ได้นะ
ไรน้องจะขึ้นอาเนี่ยป้องกันจะได้ไหนลองมีวิธีก็ลองบอกอากันดู
เวลาอาไปป่าอาก็ต้องใส่เสื้อที่มิดชิด ใส่เสื้อผ้าที่มิดชิด ใส่ที่สีสดใสจ้ะอันอาก็จุดยากันยุงก็ได้จ้ะถ้าอาเปลี่ยนมาแล้วอาก็ต้องแบบนอนในมุ้ง มุ้งรีบรักษาแล้วก็ทานยาให้ครบจ้ะ
เป็นจะอี้บ่มันร้ายแรงขนาดนี้เลยบ่อยน้อง
จ้ะ
นอนในมุ้ง มุ้งรีบรักษาทายาให้ครบ
จ้ะ
นอนในมุ้งมุ้งรีบรักษาทายาให้ครบ
จ้ะ
ไอ้หัวอีก็ดีเหมือนกันไอ้ได้ไปบอกผู้ใหญ่ให้เปิ้นประกาศให้คนบ้านเฮาเนี่ยเนาะให้เปิ้นรู้จักป้องกันก็ดีเหมือนกันนะบ้านเฮาจะได้บ่มีโรค malaria นะครับเนาะ
อย่าลืมนะโจ้เรื่องนี้ต้องขยาย
โอเค
ต้องขยาย
ขยายแน่นอนครับ อันผมจะรีบไปบ้านผู้ใหญ่ให้คนประกาศสักกั้มนะครับเนาะ
ขอบคุณมากนะโจ้
ครับ เดี๋ยววันพุธก้อยมาคืนครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมลากลับแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
เก็บไว้ก่อน
เอามาลูกกินข้าวกันต่อพ่อมันกินข้าวก่อน
จ้า
กินให้อิ่มนะลูกนะ ระวังยุงนะ